และพร้อมบ่นะครับสิไปต่อรัฐบาลนะครับ หลังจากงวดที่แล้วก็ เต็มๆพี่น้องนะพาเล่นลอตเตอรี่ให้เบิ่งนะครับ นะลอตเตอรี่ก็ จัดไปนะครับสองหางก็คือ268 269นะครับเลขท้ายนะครับ ที่เขาหมุนนะครับครั้งที่หนึ่งก็คือ269นะครับมาเต็มๆนะครับ บางคนก็รอเบิ่งแต่ลอตเตอรี่อะ ซื้อลอตเตอรี่มาเรียบร้อยนะครับพี่น้อง อยากเห็นบ่ นะ ซื้อแล้ว ก็สิปล่อยได้นะครับพี่น้องนะก็ฝากแชร์เด้อพี่น้องแชร์ไปยังเฟซตัวเองพอนะครับ เฟซตัวเองพอนะครับห้ามแชร์ลงกลุ่ม นะห้ามแชร์ลงกลุ่มเนะ <laughs> นะเพราะยัง อีกหลายวันนะครับ ตอนนี้เพิ่งจะเป็นวันที่5หวยออกวันที่16นะเอาไปหาซื้อลอตเตอรี่นะอาจารย์ซื้อตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นแหละ นะครับถ้าซื้อตามนะก็ นะรางวัลละ 4,000 อยู่นะส่วนล่างก็65เต็มๆก็ ชุดเดิมสูตรเดิมนะครับนะชุดเดิมสูตรเดิม นี่ไหม269นะครับเลขท้าย3ตัวหลังเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราสัญญาไว้แล้วไม่ให้ตามสัญญาเดี๋ยวก็ <laughs> มันก็ยังไงอยู่ก็เลยนะที่อาจารย์ให้เนาะ นะ อันนี้269เนาะเลขที่เราให้ งวด269ไหมนะก็คือตัวนี้ไหม ก็มาเต็มๆ269ส่วน65มันอยู่ด้วยกันนะครับก็ เด้งๆนะครับก็ซื้อลอตเตอรี่ให้ดูอยู่268และ269นะครับไลฟ์สดให้ดูอยู่ อันนี้ก็แล้วแต่โชคของแต่ละบุคคลเนาะบางคนก็บ่ได้ซื้อลอตเตอรี่ก็บ่ได้ ก็เน้นนะครับ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล แต่งวดนี้ใครอยากดูลอตเตอรี่มั่ง คุณอุทัยเน้น0และ6นะครับอาจารย์ลงไปเมื่อวานน่าจะไปเฟซส่วนตัวเฟซอาจารย์เฟซส่วนตัวมันมีอยู่3เฟซนั่นแหละ นะครับก็แท็กตัวเอง นะงวดนี้ก็จะเอาสูตรที่ ให้ดูมิกี้ นะครับ ที่มันมาล่าง แต่มันเป็นไปได้มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะเพราะว่าครั้งก่อนมันน่าจะเป็น1771นะครับ นะมันดูแล้วฟอร์มหลังมันถือว่าเดินดีแต่อาจารย์ไม่ได้ไลฟ์สดในเดือนที่แล้วเพราะว่า มันอยู่ในช่วงสงกรานต์เดินทางทั้งเดือนทั้งเนื้อเดือนเลยพี่น้องนะไม่ได้ลงนะ ไม่ได้ลงก็ ก็โชคดีนะมาทั้งบนทั้งล่างเนี่ยงวดเมื่อกี้นะครับ ก็ได้ แต่ซื้อลอตเตอรี่06แต่มันออก06ล่างเนาะมันไม่ได้ตังค์ นะครับในส่วน71มันก็มาแต่ไม่ได้เกี่ยวกับที่อาจารย์เอาลงให้มันคนละอันไม่มีเวลาคือมันเป็นเลข ฝันแต่ก็เป็นถือว่าโอกาสดีนะครับก่อนที่จะกลับมา กรุงเทพนะวันที่อาจารย์มาให้ชุดนี้ อาจารย์ไปวัด วังน้ำเย็นเนาะ วังน้ำเย็นเนี่ยนะครับที่ มหาสารคาม นะครับไปให้พระอาจารย์สุริยันเนาะ เนี่ยใครเคยไปบ้างโอ้อย่างใหญ่ไหม เคาะหัวให้ว่าจังไดก็ถูกเลขนั่นแหละก็มาเต็มๆงวดเมื่อกี้เนาะ นะครับ ก็มีโอกาสไปทำบุญถือว่าทำบุญใหญ่ด้วยนะครับหลายๆหลายๆอย่าง นะครับ อ่ะ เท้าความให้ฟังนะใครมาพูดถึงรัฐบาลเอาใครอยากเห็นรัฐบาลพิมพ์รัฐบาลใครอยากเห็นลอตเตอรี่ ให้สูตรนี้นะครับที่มันเดินนะที่มันเดิน นะ กำลังเดินดี นะครับเดือนที่แล้วเดือนเมษานะครับ ที่อาจารย์ไม่มาสะดวกไลฟ์ให้ มันจะเป็น71แล้วก็ตัวนี้อาจารย์หลังจากกลับมานะกลับมาวันที่21 22อาจารย์มาไลฟ์ให้ก็คือชุดนี้ นะครับ เพราะว่าเดือนเมษาทั้งเดือนไปอยู่ต่างจังหวัด นะก่อนจะมาไลฟ์ก็ไปที่วัด ป่าวังน้ำเย็น นะครับให้หลวงพ่อ อาจารย์ สุริยันเนาะเพิ่นเจิมให้นะครับอันนี้269นะครับเลขท้ายมาเต็มๆลางอ่ะเป็นสูตรนี้เด้อพี่น้องนะ งวดนี้ นะงวดนี้ จะเป็นชุดเต็มนะครับพิมพ์ให้ชัดว่าชุดรวย เมื่อกี้มาถึงตอนนี้แหละกำลังขึ้นลอตเตอรี่หลุดหาย มักบอทุกคนสังเกตชุด3ตัวนะชุด3ตัวเด้อเหมือนที่อาจารย์หาซื้อลอตเตอรี่งวดที่แล้วแต่งวดนี้ลอตเตอรี่ นะบางคนก็อยากเกิดความมั่นใจ เห็นไหม3หางนะจริงๆอาจารย์เน้นไป2หาง นะครับก็คือหาง1กับหาง2แต่ในความชอบ หางสุดท้ายเนี่ย นะ นะครับก็เลย ในสูตรมันก็มีนะก็เลยอ่ะ บวก1ลบ1กันไว้นิดหนึ่งนะครับ นะเล่น3ตัวหาซื้อลอตเตอรี่นะครับนะเหมือนงวดที่แล้วอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ไปที่268 269นะอันนี้เล่นตามนี้ ถามว่าเวลาเราไปซื้อในระบบ ไม่แม่นว่า สิเล่นแต่3ตัวที่ให้ได้พี่น้องมันเป็นไปได้หมดเพราะสูตรนี้มันเด่นบนล่าง มันมีเท่านี้อาจารย์ก็เล่นบนล่างไปกลับเด็ก เนี่ย เหมือนเมื่อกี้นะ65มันก็ไปล่าง นะครับ มักปอ นะมีโอกาสอันนี้ให้ก้อนแล้วไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อเดียวก็จะว่าโอ้ยไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ซื้อแต่ ใต้บาดาลอาจารย์ก็เลยบ่มีโชคนำนะบางคนก็ได้ลอตเตอรี่คนละ2ใบ3ใบอยู่นะเพราะว่า268กับ269เนาะที่ซื้อให้ดูแต่งวดนี้ก็ซื้อไปตามนั้นนะครับ แต่ส่วนที่ไม่ซื้อไม่ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้นะ มันความน่าจะเป็นมันเป็นไปได้เท่าๆกันนะครับเราไม่รู้ว่าเลขมันจะออกตัวไหนนะครับมันเป็นไปได้หมด นะมันเป็นไปได้หมด นะครับเราก็ซื้อ แต่อันนี้คือลอตเตอรี่นะบางทีอาจจะเป็นที่เขาหมุน2ครั้งนะเข้าใจว่าพี่น้อง รางวัลที่1อาจารย์มาตลอดแต่มันไม่ได้ตังค์เลยนะรางวัลที่1เลขท้ายเนี่ยลอตเตอรี่ไม่ได้ตังค์เลย นะแปลกอยู่เขาไม่ให้ตังค์เขาถึงไปเล่นใต้ดินกันเพราะว่ารัฐบาลไม่ให้ ให้เขาไปที่หมุน2ครั้ง นะครับ ลองเบิ่งเนาะนะประมาณนี้มานี้อันนี้คือให้ก่อนเพื่อ ไปแสวงหา ลอตเตอรี่ อันล่อที่เขาเปิดเนี่ยมันก็ว่าท่านใดดอกถูกไหมพี่น้องเขาก็อาจจะมา วันที่15 16นั่นแหละเขาถึงรับแทงไอ้บ้านเราที่เขาเล่นกันนั่น จนว่ามันอั้นแล้วล่ะเขาถึงมาบอกเราก็เล่นไม่ได้นะอันนี้เราเผื่อว่ามันอั้นนะครับถ้าอาจารย์ปล่อยไปแล้วอั้นแน่นอนเลยเอาประมาณนี้เนาะทุกคนนะประมาณนี้แหละนะขอให้ทุกคนโชคดีเด้อนะโอเคโชคดีครับขอให้ทุกคนโชคดี ร่ำร่ำรวยรวยนะครับเฮงเฮง ปังปังกันทุกคนครับโชคดีสวัสดีครับ